ดูจากในคลิปอันมาอันกำส่วนลดไว้ให้กับพี่ๆแล้วตอนนี้ 60,000 บาทนะครับ อันมีตอนเดียวขับ 4 เข้าใหม่มาให้รับชมหลายรุ่นนะเกือบจะครบทุกแบรนด์เลยด้วยซ้ำสำหรับในช่วงเดือนนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ส่วนลดเยอะๆนะครับดูคลิปอันมานะคันนี้อันมีส่วนลดตั้งธงไว้แล้วเรียบร้อย 60,000 บาทกับรถนาวาร่าครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 2.5 นะฮะตัวโฉมปัจจุบันนะครับหรือว่าเขาจะเรียกว่าหน้า Pro 4X นะก็แล้วแต่คนถนัดยังไงความหมายมันก็เหมือนกันอยู่แล้วนะครับรถจะเป็นสีเทาดำครับ สีขาวเนี่ยถ้าเกิดเราวัดในเรื่องของกราฟนะฮะว่าสีไหนมีการส่งมอบเยอะที่สุดจะเป็นสีนี้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างสีขาวเนี่ยมันจะเป็นขาว บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันจะเป็นขาวที่ส่วนใหญ่เรามองด้วยตาแบบชาวบ้านหรือว่าคนที่อยากจะซื้อสักคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยแบบ work เท่าไหร่แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคนชอบนะฮะแต่ถ้าเกิดวัดกันแบบจริงๆสีนี้คนจะชอบมากกว่าเยอะนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ซึ่งถ้าเกิดยังถามว่าน่าสนใจไหมกับรถตอนเดียวขับ4ในแบรนด์ของนิสสันเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวรู้จักกันแน่นอนนะฮะคราวนี้มาดูเครื่องกันหน่อยฮะ หลายท่านก็มีการคอมเมนต์บอกอ่านมาก่อนหน้านี้นะครับว่าอยากจะให้แบบลองสตาร์ทเครื่องอะไรพวกนี้โชว์ด้วยได้ครับไม่มีปัญหานะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง บางทีมันอาจจะได้ยินชัดหรือว่าอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแบบในอีกหนึ่งขั้นตอนเนี่ยก็คือจะเป็นการวิดีโอคอลดูตัวรถกับอันแบบตัวต่อตัวได้เลยนะฮะเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดตอนเดียวอ่ะมันจะไม่มีฝาเครื่อง นะครับมันจะไม่มีฝาเครื่องแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบแคปตัวสูงอะไรพวกนี้มันจะมีฝาเครื่องใส่มาให้นะฮะตัวนี้ตอนแรกอันคิดไว้นะว่ารถปีใหม่ๆแบบนี้มันน่าจะตัดในเรื่องตัว ABS ออกหรือว่ายังไม่มี ABS อยู่แล้วแน่นอนปกติมันอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องไหมครับแต่ตรงนี้คือไม่มีนะมันจะเอามาแอบอยู่ด้านหลังตัวแบตเตอรี่ มันจะเอามาแอบอยู่ในฝั่งทางด้านนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหม้อลมเบรกธรรมดาทั่วไป คราวนี้เครื่องอ่ะอย่างรถปีใหม่ๆแบบนี้หลายคนก็กังวลว่าแบบ อะไรก็ตามแต่ในจุดไหนเขาก็กลัวว่ามันจะมีปัญหาหรือว่าเกิดการอุบัติเหตุเครื่องหลวมไหมเครื่องเยิ้มหรือเปล่าอะไรอย่างแบบนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับรถปีใหม่ๆเนี่ย warranty ศูนย์มันก็ยังเหลือ warranty ร้านก็ยังมีให้เพราะนั้นมันจะเป็นตัว warranty เบิ้ลนะครับ ตัวถังด้านหน้าเนี่ยใสเลยฮะไม่ช้ำไม่โทรมรถมีการใช้งานน้อยมากนะครับรอยตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆสวยเดิมเหมือนกับออกมือหนึ่งเลยนะฮะมันไม่ใช่ว่าเหมือนนะครับมันคือรถมือหนึ่งดีๆคันหนึ่งนี่แหละ นงน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ แต่ฝาค่อนข้างที่จะหนักนะครับเพราะว่ารถในช่วงของตัวแก้มเนี่ยคือมันใหญ่นะไฟหน้าก็หลอดไส้แบบธรรมดาตัดหมอกยังไม่ได้มีการใส่มาให้แต่ถามว่าหล่อไหมหล่อนะครับสำหรับตัวหน้านี้ถือว่าหล่อใช้ได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนใหม่จากโฉม NP 300 ขึ้นมากว่าเดิมเนี่ยเยอะบึกบึนเนี่ยยังเหมือนเดิมแต่เพิ่มมาในเรื่องของความทันสมัยแล้วก็รูปลักษณ์ที่ตอบโจทย์กับในยุคปัจจุบันเพื่อเป็นการแข่งขันกับรถแบรนด์อื่นด้วยมันเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวสีตัวรถรอบคันนะครับรวมถึงหลังคาก็จะมีการขัดให้จริงๆเนี่ยสาวว่าอันจะเอาไปใส่เป็นคอกนะ แต่เดี๋ยวตรงเนี้ยเผื่อบางทีพี่ๆอาจจะไม่อยากได้ใส่คอกอันก็เลยยังไม่ได้ใส่ แต่ก่อนใส่เนี่ยเดี๋ยวหลังคาอันจะมีการขัดสีให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยตัวล้อคันนี้มันจะแหวกแนวแล้วก็แตกต่างจากคันอื่นนิดนึงนะฮะเพราะว่าขับ4ส่วนมากที่เคยรับชมกันในคลิปอันจะเป็นตัวขอบ16นะครับอันนี้อันอยากจะให้มันแหวกแนวอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะอันเน้นย้ำเลยว่าไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นลายลูกโม่หรือว่า16เหมือนกับตัวรถทั่วไปขับ4ทั่วไปก่อนหน้านี้เปลี่ยนได้ตรงนี้อันเปลี่ยนให้ได้นะแต่ตอนนี้อันอยากให้มันแหวกแนวแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึงนะครับก็คือจะใส่เป็นตัวแม็กขอบ18เป็นเวลยูสตาร์แต่ยางเนี่ยคือออฟโรดแล้วก็คือจะเป็นซูเมก all terrain นะครับ on-road off-road ได้หมดเดี๋ยวภาษีพรบนะฮะป้ายวงกลมวงกลมอันต่อให้นะครับฟิล์มติดมาแล้วนะครับอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วคิ้วกันศาสตร์ก็มีมาแล้วนะครับคราวนี้อันจะให้ดูตัวภายใน คอนโซลเนี่ย โฉมก่อนหน้านี้กับตัวโฉมเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แต่สิ่งที่ตอนเดียว หายไปอย่างก็คือในเรื่องของจอ ถ้าเกิดตัวเนี่ยจะเป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่แต่ถ้าเกิดโฉมก่อนหน้านี้จะเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดาแต่มีจอ LCD ไว้ดูกล้องมองหลัง เพราะนั้นอย่างตัวโฉมหน้า Pro 4X แบบนี้เป็นจอทัชสกรีนแต่ไม่ได้มีการใส่กล้องมองหลังมาให้นะฮะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องตัดในเรื่องตัวออปชั่นเรื่องของกล้องมองหลังออกไปเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเรานับตอนนั้นเนี่ยปี 18-19 เนี่ยรถตอนเดียวนาวาร่าหรือในแบรนด์ของนิสสันเนี่ยมีกล้องมองหลังมาให้แค่เจ้าเดียว นะครับเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะฮะแล้วก็ตัวเบาะหนังจะเป็นสีเทากระจกไฟฟ้าแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้านะครับแต่ของตัวจอเนี่ยก็คือเชื่อมต่อบลูทูธได้คราวนี้เนี่ยรถพวกนี้เนี่ยอันขอเน้นย้ำเลยว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้ว และเอาไปใช้ในระบบขับ4 4 low 4 high หรือว่าการยิง diff lock ตรงไหนที่ใช้ไม่ได้ นะครับไม่มีนะหรือว่าถ้าเกิดใช้ไม่ได้เอามาขายคืนได้เลยอันรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับล้อหลังอันก็ใส่ให้เหมือนกับตัวล้อหน้า ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเรื่องของล้อไม่ใช่เรื่องยากอันปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบที่พี่ๆต้องการได้ทั้งหมดนะฮะคือขอให้สั่งมาอย่างเดียวว่าจะเอาไปใช้ในลักษณะแบบไหนแต่ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะไม่ได้วิ่งเยอะอยากได้แบบทรงซิ่งซิ่งหน่อยก็เป็นอย่างแบบนี้ก็ได้หรือไม่งั้นเอาแบบนี้นะฮะอยากได้แม็กแต่งขอบ18แต่ไม่ชอบลายเวล ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเลือกเป็นตัวลายอื่นก็ได้แต่นาวาร่าเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่นทั่วไปนั่นคือหมายความว่า ตัวรูน็อตล้อเนี่ยมันจะมีขนาดที่ไม่ได้เท่ากับอีซู เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างจะเปลี่ยนใหม่หรือว่าใส่ใหม่อันนี้ต้องสั่งเพิ่ม นะครับเพราะว่าขนาดคือมันไม่ได้เท่ากันมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับแล้วก็ด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิมนะฮะโลโก้นิสสันแบบนูนนะครับ แต่ขอสองขออยู่ตรงกระบะฝาท้ายเป็นแบบนี้เลยแม็กไลเนอร์เดิมหมดนะครับคือถ้าเกิดอย่างโดยเบื้องต้นเนี่ยรถมันจะคงไว้แบบนี้คงไว้แบบนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าดูจากในคลิปอันมาอันกำส่วนลดไว้ให้กับพี่ๆแล้วตอนนี้ 60,000 บาทนะครับถ้าเกิดถามว่าอย่างราคาที่เรายังไม่ได้มีการทำส่วนลด 60,000 บาทราคาดั้งเดิมเนี่ยคือมันจะถูกกว่าป้ายแดงไหมมันถูกกว่ามากนะครับมันไม่ใช่ถูกแบบหมื่นสองหมื่นนะมันถูกกว่าเยอะมากนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนาวาร่าคันเนี้ยอันก็กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะฮะมันก็คือรถมือหนึ่งน้องป้ายแดงดีๆคันนี้แหละครับ เพราะนั้นถ้าเกิดยังเป็นลูกค้า Walk in มาหน้าร้าน ไม่ได้มีการดูในสื่อออนไลน์ของอันมา อันก็จะขายในราคาเดิมอันนี้คือกติกานะครับ 559,000 บาท แต่ถ้าเกิดรับชมมาจากในคลิป YouTube อันลดให้อีก 60,000 บาท เพราะนั้นมันจะเหลือเท่าไหร่ครับ 499,000 บาท เป็นไปได้ยังไงฮะตอนเดียวนาวาร่าราคาไม่ข้าม 500,000 มันเป็นไปได้ยังไงครับ ไม่มีใครกล้าลดเกินครึ่งแสนให้หรอก เพราะว่าอะไรหนึ่งรถปีใหม่และเป็นตัวตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อถ้าเกิดเป็นขับ2ว่าไปอย่างหนึ่งแต่ตัวนี้คือเป็นขับเคลื่อน4ล้อ warranty ศูนย์มี warranty ร้านมีให้ นะครับอันรับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิมนะ6เดือน10,000 โลแล้วก็ซื้อแพ็กเกจรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้อีก1ปีถ้าเกิดอย่างนาวาร่าคันนี้นะอันให้จอง100 เดียวพอ ส่งฟรีทั่วประเทศทุกจังหวัดออกได้ ถ้าเกิดมันจำเป็นต่อการเอาไปใช้ในธุรกิจควรจำเป็นที่ต้องมีมาเถอะครับไม่ผิดหวังหรอกไม่เสียใจหรอกซื้อกับอันครั้งเดียวทุกอย่างจบเลยอันไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วรักอันชอบอันอยากซื้อรถกับอันชอบที่อันพูดแบบนี้นะฮะอยากจะมาอุดหนุนอันให้ทำแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆติดต่อมาได้เลยนะครับ100 เดียวพร้อมส่งมอบถึงหน้าบ้านทันทีสนใจก็ยังไง add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ